TU-GET ออนไลน์ สอบยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่เกดนะคะ พี่เกดจบจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นติวเตอร์ที่จุฬาติวเตอร์ค่ะ สำหรับ TU-GET ออนไลน์หรือว่า TU-GET Computer Based Test นะคะ การสอบจะทำกับระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราเข้าไปในนั่งห้องสอบแล้วเนี่ย เข้าระบบปุ๊บ เราจะต้องกรอก username และ password ค่ะ ซึ่งก็คือเลขบัตรประชาชนของเรา แล้วก็รหัส password ที่เราลงทะเบียนไว้ค่ะ อันดับที่สองนะคะ เราก็ต้องตรวจสอบไมค์แล้วก็หูฟังนะคะว่าชัดเจนไหมไมค์พูดได้ยินไหมนะคะ อันดับที่สามนะคะก็จะมีในหน้าข้อสอบนะคะเขาจะมีรายละเอียดต่างๆ ระบุไว้ให้ค่ะในตัวหน้าคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาในการสอบนะคะ เวลาของแต่ละ part จำนวนคำถามแล้วก็ชื่อของเราค่ะ ตรวจสอบให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็ส่วนที่สี่นะคะจะเป็นส่วนของการเริ่มทำข้อสอบเนี่ยเราจะต้องตั้งใจทำให้ดีๆค่ะ ฟังคำถามแล้วก็มั่นใจในการตอบคำถามให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเมื่อเราตอบและเรากดปุ่ม next เนี่ย พอเริ่มข้อถัดไปเราไม่สามารถย้อนกลับมาทำข้อก่อนหน้าได้นะคะ ซึ่งจุดนี้จะต่างกับ paper based test ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจเรียนคอร์ส TU-GET กับทางสถาบันจุฬาติวเตอร์นะคะ อย่าลืม add กันมาที่แอปสีเขียวนะคะ พิมพ์ at sign จุฬาติวเตอร์ค่ะ at sign จุฬาติวเตอร์นะคะ แล้วพบกันนะคะ